sixnine นี่ชื่นใจจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไรอ่ะปาล์ม
ครูให้วิ่งรอบสนาม
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ครูถามคำถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
คำถามบ้าอะไรวะแล้วมาถามแล้วเองตอบไปว่าไง
ก็ตอบเหมือนพี่ไก่แหละครับ
ก็ตอบผมไม่แก่แหละครับ
ตอบเหมือนที่พี่ตอบ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็เลยให้วิ่งรอบสนามเลย ไม่เป็นไรสู้ๆว่าไงวันนี้
มีอะไรแบ่งผมไหมครับ
โอ้โหถ้าถามเรื่องแบ่งก็จะต้องจัดให้ปาล์มตลอดอยู่แล้ว พี่ไม่เคยขัดปาล์มอยู่นะพี่จัดให้ปาล์มตลอดอยู่แล้ว เพราะเปิ่นมงคลโชค39เอาไป700แถมให้อีกอันด้วยเอาไป2อันเลย700แต่สองนานเดี๋ยวพับจืดหมดกล้องมีวะเนี่ยไม่มีกล้องด้วยฮะยืมก่อนได้เอานี้
ครับ
อ้าวมา ว่าไง700ไป อันไหนอีก อันนี้700ว่าไง
อันอื่นนะครับ
อันอื่นอ่ะอันนี้เอาแอปเปิลเอา500แอปเปิลพอสุด อย่านานอย่านาน อาจจะต่อรวบได้ นี่500นะ700 1,200นี่700หยดน้ำพระสูตร หยดน้ำพระสูตร เพิ่งดูพอเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจืดนี่อีกอันหนึ่ง25 ศตวรรษเนื้อดิน อันนี้5อันนี้7กับ7 19อันนี้300วอ22 2,200 บาทพร้อมจัดส่ง
2,000ได้2,000ได้ไหมครับ
ต่ออย่างนี้เอาตัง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 มาเอาตังมาเดี๋ยวนี้sixnine นี่ชื่นใจจริงๆ เหลือกี่ร้อยอ่ะเหลือกี่พันอุ้ยเหลือตังค์เยอะ โอ้โหรู้งี้เอามาหลอกอีกก็ดีอ่ะเอาแค่นี้พอละไป
ขอบคุณครับ
เอาไปซื้อ sixnine
ขอบคุณครับ
ไปไม่มีถุงราคานี้ไม่มีถุง ฝากไว้ในช่อง